จังหวัดสระแก้วโต้ข้อเสนอผู้ว่าบ็อนเตียย์เมียนเจ็ย จังหวัดสระแก้วได้ออกแถลงการณ์โต้ผู้ว่าบ็อนเตียย์เมียนเจ็ย โดยเนื้อหาระบุว่า ตามที่ได้มีการประชุมร่วมระหว่างผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้ว กับผู้ว่าราชการจังหวัดบ็อนเตียย์เมียนเจ็ย เมื่อวันที่ สิบเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ ห้องประชุมด่านตรวจคนเข้าเมือง จุดผ่านแดนถาวรปอยเปต จังหวัดบ็อนเตียย์เมียนเจีย ราชอาณาจักรกัมพูชา ผู้ว่าราชการจังหวัดบ็อนเตียย์เมียนเจ็ย ได้นำเสนอข้อเสนอขอของจังหวัดบ็อนเตียย์เมียนเจ็ย ราชอาณาจักรกัมพูชา เกี่ยวกับพื้นที่พิพาทบริเวณชายแดนของทั้งสองประเทศ ด้านจังหวัดสระแก้ว และจังหวัดบ็อนเตียย์เมียนเจ็ย ดังนี้ หนึ่ง ขอเสนอให้คงสภาพเดิมไว้ โดยเคารพข้อตกลงหยุดยิง เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และผลการประชุม จี บี ซี สมัยพิเศษ เมื่อวันที่ เจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ผลการประชุม อาร์ บี ซี ที่ผ่านมา และผลการประชุมชุมพิเศษ จี บี ซี เมื่อวันที่ สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และไม่ขยายขอบเขตของปัญหาหรือความขัดแย้ง โดยรอมติจากคณะกรรมาธิการเขตแดนร่วม เจ บี ซี ของทั้งสองประเทศ คือกัมพูชาไทย ในอนาคต สอง เพื่อให้สอดคล้องกับกฎหมายระหว่างประเทศ โดยเฉพาะบันทึกความเข้าใจร่วม เอ็ม โอ ยู ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม และ ที โอ อาร์ ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ฝ่ายไทยต้องอนุญาตให้ประชาชนชาวกัมพูชาเดินทางกลับไปในพื้นที่ของตนเองได้ และจะต้องทำการรื้อถอนลวดหนาม ผ้าสแลน และยางรถยนต์ออกจากพื้นที่ที่ไทยได้วางไว้ สาม ขอให้ฝ่ายไทยงดเว้นการกระทำใดๆ เช่น การติดตั้งรั้วลวดหนามเพิ่มเติม การออกหนังสือถือครองกรรมสิทธิ์ การทำลายบ้านเรือน และทรัพย์สินของประชาชนที่อาศัยอยู่ติดรั้วลวดหนาม และการกระทำใดๆในพื้นที่ หรือบริเวณพื้นที่ที่คณะกรรมการ เจ บี ซี ทั้งสองฝ่ายยังไม่ได้ตกลงกัน สี่ กรณีที่ไม่อยู่ในอำนาจหน้าที่ของจังหวัดจะต้องส่งเรื่องไปยัง จี บี ซี หรือ เจ บี ซี จังหวัดสระแก้วได้พิจารณาข้อเสนอของผู้ว่าราชการจังหวัดบ็อนเตียย์เมียนเตย ราชอาณาจักรกัมพูชาแล้ว และได้มีหนังสือตอบข้อเสนอดังกล่าว โดยมีรายละเอียดดังนี้ หนึ่ง จังหวัดสระแก้วขอให้ประชาชนชาวกัมพูชาที่รุกล้ำอพยพออกไปให้พ้นแนวพื้นที่อ้างสิทธิ์ตลอดแนวชายแดนจังหวัดสระแก้วทุกพื้นที่ โดยให้ส่งแผนการอพยพให้จังหวัดสระแก้วก่อนการประชุมคณะกรรมการชายแดนทั่วไป General Border Committee จี บี ซี ไทยกัมพูชา ครั้งต่อไปที่จะจัดขึ้นภายในวันศุกร์ที่ สิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ สอง ให้จังหวัดบ็อนเตียย์เมียนเจ็ย ปฏิบัติตามข้อเสนอของจังหวัดสระแก้วทั้ง แปด ข้อ ที่ได้เสนอในประชุมร่วม ระหว่างผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้ว กับผู้ว่าราชการจังหวัดบ็อนเตียย์เมียนเจ็ย เมื่อวันพุธที่ สิบเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หากไม่ดำเนินการตามข้อเสนอดังกล่าว จังหวัดสระแก้วจะแจ้งในประชุมคณะกรรมการชายแดนส่วนภูมิภาค Regional Border Committee ในระหว่างวันที่ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และจะไม่มีการเจรจาในระดับจังหวัดอีกต่อไป สาม จังหวัดสระแก้ว พร้อมดำเนินการกับผู้ที่รุกล้ำอธิปไตย ทำลายหรือขโมยทรัพย์สินของทางราชการ ทำร้ายเจ้าหน้าที่และประชาชนคนไทย ตามกฎหมายแห่งราชอาณาจักรไทย อย่างเด็ดขาดในขอบเขตอธิปไตยของประเทศไทย